สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขอเชิญส่งผลงานเข้าร่วมประกวดนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตย ประจำปี 2568 เพื่อร่วมสร้างสังคมคุณภาพ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมตามวิถีประชาธิปไตย ส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง 31 พฤษภาคม ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook โครงการประกวดนวัตกรรมประชาธิปไตย นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตย เพื่อสังคมไทยคุณภาพ
ได้เวลาของคนมักม่วน ชวนมาม่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ด ขอเชิญชวนเที่ยวงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2568 พบกับกิจกรรมการออกสลากกาชาด การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากเด็กและเยาวชน เครือข่ายหมอลำอีสาน รวมรำวงย้อนยุค รำวงคนร้อยเอ็ดเฮ็ดหยังกะม่วนปี 2 เลือกชิมช็อปสินค้าพื้นเมือง สินค้าโอท็อปคุณภาพดี พร้อมชมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ยกทัพมาสร้างความสนุกความม่วนตลอดทั้ง 10 วัน ห้ามพลาดกับความสนุกสนานและกิจกรรมมากมาย 7-16 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เที่ยวงานกาชาดร่วมทำบุญกับกาชาดช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ประสบภัยในจังหวัดร้อยเอ็ด